อรุณสวัสดิ์ครับ วันที่สองของปี ลมแรงไหม ตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่นอน นอนไม่หลับเลย ลมแรงปุ๊บปั๊บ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  เอาเต็นท์ไว้นะ ซื้อมาใหม่นะนกนะ เปิดเลย อ้าวเปิดเลย เปิดดิ
เปิดยังไงอะเปิดไม่เป็น
หมุนหมุนหมุน
มัน unlock อยู่หมายความว่า
ไม่ อันนั้น อันนั้นล็อกแก๊สให้มันอยู่กับที่อยู่แล้ว อ้าว นกปลดล็อกเหรอ ถึงว่าดิทำไมมันมีกลิ่นแก๊ส
อ้าวชิบหาย เดี๋ยวอืมพึบนะ
ไม่เพิ่มหรอก ลมมันโฟลว์ ติดแล้ว อืม แค่นั้นแหละ เปิดง่าย
ทำไมง่ายจังวะ
ง่าย เก็ต
ง่ายจนตกใจ
ตรงนี้เมื่อคืนเอามาต้มเลยนี่
ก็บอกแล้วมันต้มได้
เออ เมื่อคืนหนาวมากเลยเดี๋ยวสั่นงัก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 
มันไม่ใช่อันเก่าอันเก่ามันเตี้ยมันจะมันจะ
ตรงนี้เราอยู่ตรงที่แขวงกลางทาง เขาค้อ เป็นที่พัก เป็นที่กางเต็นท์ฟรีแต่ว่า
เขาค้อไม่ง้อแล้วนะ
เออ แต่ฟรีนะลูกรู้ป่ะ ที่เนี่ย เขาให้กางฟรีแต่ว่าเขาก็มีตู้บริจาคอยู่แล้วก็ให้ เป็นสินน้ำใจเข้าไป ห้องน้ำสะอาด ห้องน้ำสะอาด แล้วก็มีที่อาบน้ำแต่ว่าไม่มีน้ำอุ่นนะ ก็คนที่ชอบอาบน้ำอุ่นก็ไม่เหมาะ แต่ถ้าอาบได้ทุกสภาพสภาพน้ำเนี่ยก็ มาได้ ไฟสว่าง เต็มลานเลย
เอาน้ำเยอะไหม
อ๋อ
เอาน้ำเยอะไหม
อีกนิดนึง มันแก้วเล็ก เออพอ กาแฟครับ
Through a lot of pain, some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
เฮ้ย ถึงแล้วนะครับ
And for the first time in a long time, I'm alright.
โรงเรียนการเมืองการ ทหาร
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
ไปดูดอกต้นเมเปิ้ลดอกเมเปิ้ล
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
นั่นไงนก
I move on each and every day.
ดอกเม เปิ้ล เฮ้ย
The past is where it stays, way back a year ago.
ใหญ่
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And
นี่ครับต้นทุกคนต้นเมเปิ้ลต้นใหญ่มาก
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ยอดภูทับเบิกนะครับ โอ้ยหนาว อากาศตอนนี้ก็น่าจะราวๆประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศานะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะตกไปถึงเลขตัวเดียว แต่ไม่แน่ใจว่ากี่กี่กี่องศา สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่หมู่บ้านร่องกล้า ซึ่งหมู่บ้านร่องกล้าเนี่ยก็มีดอกพญาเสือโคร่งนะครับ บานสวยมาก เมื่อวานไปมารอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่ายจริงๆอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานภูหินร่องกล้านะครับผม เป็นทางฝั่งปากทางเข้านะครับ ฝั่งภูทับเบิกนะครับผม นี่จะเป็นถนนที่จะสัญจรขึ้นไปนะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นที่เราใช้เดินทางลงภูทับเบิกนะครับ สำหรับภูทับเบิกทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันมีทางลงสองทางเนาะ ก็จะเป็นทางลงฝั่งเพชรบูรณ์กับทางลงฝั่งพิษณุโลกนะครับ
รถขึ้นแล้วเราจะขึ้นมาได้เหรอวะอาม
เราถึงกันที่หมู่บ้านร่องกล้าแล้วนะครับ เรากำลังจะลงไปที่หมู่บ้านกัน ยังไม่รู้นะว่าจะขึ้นหรือเปล่านะเนาะ เพราะว่าอาจจะใช้เวลา นี่ครับ เราถึงแล้ว
มีรถสวนมาไหมนำ
นี่
เราจะขึ้นไปข้างบนเหรอดำ
ขึ้นไปข้างบนจะมีลานจอดรถอยู่ ไอ้ยะ นี่ครับ หมู่บ้านบ้องกล้า สวยนะ ดูดิ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันตรงนี้อีกรอบนะรถนักท่องเที่ยวก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ขึ้นไหวไหมนก
ไหว
มีลานขวาอยู่
โอ้โห
อืม สวยครับ นี
จอดตรง่ไหนดี
ถึงแล้ว
จอดตรงไหน
ข้างขวานี่มีลานจอดรถอยู่
ไม่รู้อ่ะโอเค
ถึงแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นก่อน อีกนะ
สำหรับตรงนี้นะครับก็คือสัญญาณไมค์เราหายนะฮะ ก็เสียดายที่ทุกคนไม่ได้ยินเสียงเรา จะเห็นได้ว่าตรงซ้ายมือเนี่ยครับผมก็คือเป็นตลาดนัดย่อมๆนะครับ คือชาวบ้านเขาตั้งบูธขายพวกสินค้าการเกษตรของเขานะครับ ก็มีตั้งแต่พวกสตรอเบอรี่นะครับ กะหล่ำปลี แล้วก็เป็นพวกหัวมันต่างๆนะครับผม
ก็มีที่พักเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโฮมสเตย์ หรือเราจะพักคืนตรงนี้อีกคืนนึง ตรงนี้ สมใจโฮมสเตย์ ดูซิว่ามีอะไร อุ้ย มาบ้านพัก ตรงนู้นมีอันนี้ด้วย ตรงนู้นมีต้นสนสลับกับไอ้ไอ้เนี่ย สวยมากเลยกับต้นพญาเสือโคร่ง อุ้ยดูตรงนู้นสิ มีชิงช้าด้วย มีชิงช้าให้เล่นด้วย แล้วเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นให้สุดทางก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดินกลับ หนาวไหม <laughs> พาลมหนาวกันครับทุกคน จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่มองเห็นภูลมโลได้ เยอะพอสมควรนะครับ อากาศดีมากเลย นกดูสิ ตรงนี้บรรยากาศเหมือนอยู่สวิตเลยอ่ะ มีถนนแบบว่าไอเนี่ย ดูทางเข้านาเขาโห สวยสวย จุดนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับ สำหรับทางเข้าหมู่บ้านร่องกล้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีต้นพญาเสือโคร่งอยู่ด้วย เพียบเลยนี่ นะครับ ข้างล่างก็จะมีแบบพวกทานน้ำ ไหลเอื่อยๆแล้วก็มีสวนผักชาวบ้านด้วย แค่ตรงนี้ก็ไฮไลท์แล้วนะเนี่ยทุกคน ไป เราเดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปเข้าแคมป์กันมืดซะก่อน เราได้ที่พักกันแล้วนะครับผมตกลงกันแล้วว่าคืนนี้จะ เอ่อพอได้พอดีมาได้พื้นที่ที่ เอ่อมีพื้นที่จำกัดนะครับก็เลย เราตัดสินใจว่าเราจะไม่ลงเต็นท์นะแต่ว่าเราก็ได้ เต็นท์กระโจมแบบนี้นะครับ ราคา หนึ่งพัน บาท ดูสิ พื้นที่ตรงนี้สวยนะ อีกหน่อยถ้าทำเป็นพวกแกลมปิ้งมันเขาทำแกลมปิ้งผสมกับแคมปิ้งด้วย มีลานแคมป์อยู่เหมือนกันฝั่งนู้นจะเป็นลานแคมป์ แต่ไม่แน่ใจว่าอีกหน่อยเขาจะใส่พวกแกลมปิ้งหรือว่าใส่พวก ให้เป็นลานกลางเต็นท์หรือเปล่า มีห้องน้ำนะครับมีร้านอาหาร เป็นแคมป์เล็กๆทำกันในครอบครัวนะครับ ดูอบอุ่นดู ดูเป็นแคมป์ที่อบอุ่นเลยทีเดียว สามารถทำอาหารได้นะครับอันนี้แม่ครัวกำลังทำอาหารอยู่ ถังขยะมีให้พร้อมครับ เป็นแคมป์เล็กๆนะครับบนเขาค้อนี่แหละ อยู่ในหลูบ ไม่ได้อยู่แบบยอดเขานะก็อยู่ในหลูบแต่ว่าอากาศเย็น อากาศเย็นสบายครับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราจะถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะหนาวแค่ไหนแล้วก็บรรยากาศจะดีประมาณไหนนะครับ ถ้ามีจุดให้ นั่งเล่นนะครับถ่ายรูป หลายคนน่าจะชอบนะครับก็ เป็น campsite minimal minimal เนาะ เออ
เย็นไปแล้ว
ใช่
นมน้ำ
อากาศเย็นๆนะครับแล้วก็ กินนม ซะหน่อยนะครับนมอุ่นๆโอเค
อืมกินได้กินกินได้กิน
นี่ อาจารย์เพ็ญศรีมานะครับไม่ใช่อาจารย์เพ็ญศรีอาจารย์อะไรยิ่งยิ่งศักดิ์ พอแล้วมั้งแค่นี้ก็พอแล้วหัวมันช้ำไปนั้นนะ
เขาจะไม่ใช่มันเป็นที่ดิน
อ๋อ
ต้องปอกเปลือกข้างในมันเป็นปกติ
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านอาหารนะทุกคน มีพื้นที่กางเต็นท์อยู่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาเปิดให้เช่าเออให้กางเต็นท์หรือเปล่า ดีเลยครับเจอแคมปิ้ง เราไม่ต้องลงเต็นท์ เอาแต่พวกเครื่องทำกับข้าวมาก็พอ
อยู่ข้างบนไอ้เบบี้แครอท
เสร็จแล้วต้มจืดของเราอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ อร่อยนะ ชิมละ เมนูต่อไปอะไรครับแม่ครัว
หมูทอด ไม่มีกระเทียมขี้เกียจทุบ
เอาตามนั้นแหละ
เบบี้
เท่าไหร่เท่านั้น
เบบี้แครอท นะเดี๋ยวเละปิดฝาไว้ก่อน
โอเคครับ มาแล้วครับผมเมนูที่สอง หมูทอดไม่มีกระเทียม
ขี้เกียจทุบ
<laughs> วงเล็บขี้เกียจทุบ เอาน่ากินได้ก็โอเคแล้ว
อย่าบนอย่าบน
ไม่อดแล้วข้าวเย็น
อย่าบน
<laughs>
ปล่อยให้เขาค่อยๆสุกไป นั่งไปไม่ไหม้ก็พอ
ฝั่งนู้นก็เป็นอีกเต็นท์หนึ่งนะครับ อีกเจ้าของหนึ่งนะ ก็อันนู้นก็ทำเป็นเต็นท์โดมเหมือนกัน นะครับ เต็นท์โดมเหมือนกัน มีห้องน้ำในตัว ห้องนี้ก็มีลานจอดรถเล็กๆ แต่ไฟที่สว่างอ่ะมันแลดูแบบ เอ่อ ปลอดภัยนะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นถนนแล้วครับ ติดถนนใหญ่ ข้างบนก็นี่จะเป็นต้นสน อาจจะไม่ได้เห็นชัด เพราะว่ามันมืดละ เป็นต้นสน เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็ อุ้ยกลางคืนมาเปิดไฟสวยนะ ตรงโดม คือมันเป็นพื้นที่ใหญ่กว้างอยู่ กว้างอยู่นะ ส่วนของโดม เนี่ย ข้างบนน่าจะเป็นวัด นะครับ ตกใจหมด <laughs> เป็นเซ็นเซอร์ นี่ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำก็จะ มี สองห้องนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นโถฉี่ผู้ชาย มีรองเท้าให้ใส่ ไปอาบน้ำเดี๋ยวเราจะพาไปดูในห้องน้ำว่า สะอาดไหมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ห้องน้ำ มีน้ำอุ่นให้นะครับ ก็ ห้องน้ำสะอาดมาก โอเค มีบริการให้สองห้องแต่ว่าทางโดมเขาก็ไม่ได้มาใช้กับเราแหละ เพราะว่า บ้านพักที่เป็นส่วนที่เป็นโดมเนี่ยเขามีห้องน้ำส่วนตัวของเขา ก็จะอยู่ที่คืนละ สองพัน มีทั้งหมดสี่หลัง คุณแม่บ้านน่าจะทำกับข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ
เช้านี้ก็จะเป็นวันที่เราต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับ หลายๆคนก็น่าจะเริ่มกลับไปทำงานกันแล้วนะครับ สำหรับทริปนี้ก็รู้สึกประทับใจอยู่สองจุดนะ ก็คือบ้านร่องกล้ากับจุดที่เราแวะพักกันเมื่อคืนก็คือตรงนี้นะฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้และอยากจะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป ก็ฝากกดติดตามกดแชร์และกดถูกใจคลิปนี้ให้เราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ท ริปหน้าครับ
Losing time, I'm fading fast.
สวัสดีครับ
I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic.